นี่เลยเพื่อนๆวันนี้มีตัว MacBookPro ปี 2000 ไม่ใช่สิ โมเดล 2016 นี่ข้อมูลครบจบในหน้าเดียวเลยนี่เปิดไว้ให้หมดแล้ว 2 MacBookPro 13 นิ้ว 2016 3.1 i5 RAM 16 Fat 512 นี่รอบแบต 140 รอบ ถือว่าใหม่มากๆเลย นี่มาดูกัน กล้องมันจะไม่ค่อยโฟกัสมันเป็นอะไร แล้วก็ ตัวนี้ ครบกล่องออกศูนย์เลยนะไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จไม่ไฟมันมืดๆสายชาร์จอะแดปเตอร์ กล่องคู่มือสติกเกอร์ แล้วก็ กระดาษ รองคีย์บอร์ด พลาสติกห่อเครื่องแล้วก็กล่อง ครบออกศูนย์กันเลยตัวนี้ ยังเปิดไฟ 180 ดวงนะแต่ว่ามันไม่ค่อยสว่างไม่รู้เป็นไร นี่ เป็นตัว Touch Bar แล้วก็ Touch ID ด้วยนี่ กด อันนั้นน่ะ นะครับ สีสันสวยงาม เดี๋ยวให้ดู มันจะไม่ค่อยโฟกัส ดูความสวยของจอ นะครับ คีย์บอร์ด trackpad ดูตามมุมเครื่อง จัดว่าสวยเลยเดี๋ยวกด มันต้องอย่างนี้ถึงจะชัดใช่ไหม ช่องเสียบ USB-C มีมาให้ 4 ช่องลำโพง 2 ข้างซ้ายขวา เป็นสี silver นะครับไม่ใช่สี Space Gray แน่ ให้ดูรอบรอบเครื่องเดี๋ยวเอานี่ลงก่อน ขึ้นมา ปึ๊บ มีอะไรหมุนไปค่อยๆหมุนไป ความสวยของเครื่องครับ ตรงนี้ มี รอยหน่อยนะครับ1จุด โดนอะไรมาไม่ทราบไม่รู้เช็ดออกไหมนะ แต่ก็ให้เห็นเนี่ยแหละครับว่ามี1จุด กล้องโฟกัสดู นี่นะครับ อุ้ย อันนี้หลบไปก่อน มาดูกันต่อ โอเคนอกนั้นก็เรียบร้อยดี ฝาประกบสนิทดีครับ เปิดขึ้นมา แทนแทนแทน มาแวว เครื่องใหม่ครบกล่องนี้ไม่รู้จะให้ดูตรงไหนเลย นะครับเนี่ย มีอยากดูตรงไหนเพิ่มไหมครับ จะเปิดเสียง เปิดเสียง เปิดเสียงให้ดู แต่เปิดไม่ได้ เดี๋ยวลง YouTube ไม่ได้ นี่ตัวนี้ Touch ID นะครับ ก็ไปเพิ่มได้เลย ก็ มีอะไรที่ต้องดู แล้วก็นี่เลย ทริคในการดูเครื่องมือสอง ไม่ต้องทำอะไรครับ test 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 เลย test เลย อะไรนะ กราฟิก 5 นาทีพัง แน่ <laughs> ฝนจะมาแล้ว ใช่ไหม โอ้ฝนจะมาแล้ว มืดมาเชียว ลืมแล้ว test กราฟิก test กราฟิกเข้าตรงไหน Go ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ Go แล้วนะ หรือต้องปิดแถบนี้ก่อนนะ ปิดก่อน ปิด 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 มีพายกระซิบมาบอกให้ปิดหน้าจอเปล่าๆ เฮ้ย ฝนตกเหรอ โอ้ย ลมแรงว่ะ โอ้โห โอ้ย กระเด็นกระดอนหมดแล้ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง clean up go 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 แล้ว utility อะไรไม่รู้เนี่ย แล้วก็ไปที่ grapher เพื่อนๆเอาไปใช้ได้เลยนะเนี่ย หรือทำคลิปแยกดี ขอติดค้างไว้ตรงนี้กัน เพราะมัน 5 นาทีแล้ว เดี๋ยวมันอัพโหลดนาน อยากรู้วิธี test เครื่องด้วยกราฟิก 5 นาทีพัง เป็นยังไง นี่เลย กด กด กดไหนวะ นี่ Subscribe ตรงนี้ แล้วกดไลค์ให้ด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู